เร็วหาไม้ยาวมาหน่อยเร็ว
ไม้ยาวไม้ยาวหน่อย
เลยโอ้
จงอางเด้อ
จงอางไอ้จงอาง
โอ้ใหญ่เต้เนาะ โอ้โห งูจงอาง เออเตลายลายดิ
สักเต็มคอไงคว้ามาดิน่ะ
หัวเนี่ยหัวมัน
รอยสักเนี่ย
เอาป่ะ เอาหางมันป่ะ
ไหนเนี่ยไปสามวากัน
โอ้
ที่บ้าน
มันแหมรถหมดเลย
เนี่ย
งูจงอาง เอาตรงมัดเอาเลย เอาตรงเชือกอ่ะ โอ้ นี่แหมเลย
ลงแล้วลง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 แล้วลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
จับไป มันฮ้อนอ่ะมันฮ้อน
สามวาสี่วาป่ะ
อืมมันลงมาได้กะ
ไม้ไปเผื่อไง